สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ พาชมความน่ารักนะคะของน้องเหมียวนะคะ ถุงเงินกับถุงทอง ทาสแมวต้องดูค่ะ น่ารักอ่ะ ถุงทอง ถุงทองเอ้ยทำไมไม่นอนล่ะลูก อิ่มแล้วก็นอน ถุงเงินนอนแล้วนะ ถุงทองทำไมไม่นอน บอกยายสิ บอกยายสิลูกทำไมไม่นอน ตาแป๋วเลย ซนมากนะเราเนี่ย ซนค่ะซนมากๆเลยนะ ถุงทองเนี่ย ดูตากลมแบ๊วเลยค่ะ อย่าสบตาหนูนะ ถ้าใครสบตาหนูแล้วจะหลงหนูนะ น่ารักอ่ะน่ารักมากเลย เมียวเมียวเมียวไปนอนไปลูกปะ ไปนอนนะ ไปนอนนะลูกนะ คนดีของยาย ดูถุงเงินสิถุงเงินกินนมไปหลายสลิงนะหลับปุ้ยเลยค่ะ ถุงทองไม่นอน เวลาให้นอนไม่ยอมนอน ขี้อ้อน ขี้อ้อนนะเนี่ยร้องทั้งวันเงี้ยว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  นอนนะลูกนะ เดี๋ยวยายไปทำงานก่อนนะลูก หลงตรงลูกกระตาเลยค่ะ ตาแป้ว น่ารักมากเลย พี่นาไม่เคยเลี้ยงแมวนะคะ เนี่ย เป็นแมวสองตัวแรกที่พี่นาได้สัมผัสนะคะ น่ารักอ่ะน่ารักมากเลย ตากลมโต พี่นาก็ทำความสะอาดตัวเขาทุกวันนะคะ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์เลยแหละ <laughs> ตัวเอี่ยมหอมค่ะ ไม่สกปรกเลยนะคะ เขาบอกว่าแมวถ้าเราเลี้ยงเขาสะอาดเขาก็สะอาดตามเรานะคะ ถ้าเราทำบ้านสกปรกแมวก็จะทำความสกปรกให้เรานะคะ แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่า เขาสะอาดนะจริงๆอ่ะมันอยู่ที่คนเลี้ยงนะคะ จ้า และพบกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ